เป็น พระ Luang Poo Tuat เรียกว่า ปรก ใบมะขาม อันนี้มันเล็กอ่ะเขาเรียก พระ ปรกใบมะขาม ออกโดยสำนักสงฆ์ค่ะสวัสดีค่ะ สำนักสงฆ์ นี่ กล่องแทบจะมองไม่เห็น สำนักสงฆ์ต้นเลียบอยู่จังหวัดสงขลา ออกเมื่อปีสองพันเท่าไหร่ ห้าร้อยสาเท่าไหร่ยี่ มองไม่ชัด สามสิบ สองพันห้าร้อยสามสิบ สองพันห้าร้อยสามสิบ เก่าแล้ว แต่พอพระที่เขาไม่เล่น คนไม่นิยม ขายก็ค่อนข้างจะยาก ถึงขายก็ไม่ได้ราคา เนี่ยในวงการนี้มันก็เป็นเช่นนี้